อายุอ่อนแต่ใช้นิดนึง
อายุอ่อน
ครับผม
<laughs> จะบ้าเหรอไม่ใช่ อายุอ่อนโอเคอ่อนอายุอ่อนครับ
อยู่ป่ะเนี่ยอยู่ป่ะ
อยู่ยังอยู่ ต้องดูน้องเล่นลิเกสิ
อ๋ออยู่อยู่ไม่ลุกให้รางวัลสักพันนะ
พี่หนุ่มแหมพี่หนุ่มพอได้พอพูดถึงรางวัลแล้วทำเป็นไม่ได้ยิน พี่เอกบอกว่าถ้าอยู่เอาเอารางวัลมาให้สักสองพันสิ
วันนี้ นับเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจะชมต่อในเรื่องเดี๋ยวผมอยากจะ นับจะจะกลับเรียนความความรู้สึกของผมสักนิดหนึ่ง
ครับ
ปีนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมรู้สึกเป็นห่วงและสงสาร คุณพ่อเจริญชัยจริงๆว่าท่านเหนื่อยท่านเหนื่อยมากๆแล้วก็ ร่างกายเริ่มไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับก็ไม่รู้ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าหากว่าปีหน้าเนี่ยอยากจะให้ใครสักคนที่เป็นที่เป็นสายเลือดหอมหวนแท้ๆได้ขึ้นขึ้นมาช่วยกอบกู้จริงๆแล้วลิเกของหอมหวนเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆแล้วก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อผม
ครับผม ครับ ครับ
ผมว่าความศักดิ์สิทธิ์ของงานงานไหว้ครูหอมหวนเนี่ยไม่ได้เป็นรองงานไหว้ครูวัดพระพิเรนเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะ ความความขลังมันอาจจะเบาบางลงไปเยอะเพราะว่าลิเกเริ่มมาทำการแสดงกันน้อยนะครับผมเห็นก็ประจำก็มีพี่หนุ่มเทพบัญชา นพรัตน์ไม้หอม นอกนั้นก็จะเป็นลิเกสังกัดข้างนอกที่ที่มีความเกรงอกเกรงใจก็จะมาร่วมกันเล่นกันผมอยากให้ครับอ่าผมผมว่า
ให้ให้เป็นสายเลือดของหัวหัวจริงๆ
จริงๆแล้วลิเกของหอมหวนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของลิเกภาคกลางเลยที่
ใช่ครับ
ไม่อยากให้สูญหายแม้แม้ว่าตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มีเรื่องหอมหวนแท้ๆแต่ผมผมรักผมรักคนที่อยู่ในหอมหวน ครับผมก็เลยเหมือนก็ผสมปนเปกับเขาไปด้วยนะครับผมไม่อยากให้ไม่อยากให้งานที่มีมนต์ขลังแบบนี้มันมัน
ใช่ฮะ ครับ
มันหายไปรู้สึก
ครับ
รู้สึกใจหายนะครับก็อยากจะให้นับพวกเราร่วมๆกัน
ผม
คุณพ่อปื้นก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าอะไรที่ไม่ดีในปีนี้จะปรับปรุงทุกอย่างเลยนะครับเราไม่ต้องพูดกันว่าปีนี้มีอะไรไม่ดีบ้างเดี๋ยวปีหน้าคุณพ่อเจริญชัยถ้าคุณพ่อยังอยู่
พี่เอกครับ ใช่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณพ่ออยู่ยังไงก็ต้องมีงาน
เราเขาจะปรับปรุง แต่ผมว่าถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งนะเข้ามากอบกู้หอมหวน จะทำให้หอมหวนเนี่ยงานหอมหวนเนี่ยมีมนต์ขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกเยอะ
ใช่ฮะ
จะดึงลิเกเข้ามาแสดงเป็นลิเกชั้นนำของประเทศ
ครับ
มีคนเดียวครับ
ใครครับ
คือคุณพี่หนุ่มเทพบัญชา
ครับผม
ครับ ผมผมพยายามจะจะขอร้องพยายามจะอ้อนจะบอกคุณพี่เขามาหลายปีแล้ว
ให้มา
วันนี้ผมผมถือถือโอกาสพูดหน้าเวทีเลยก็แล้วกัน
ครับผม
พี่พี่เขาจะยอมหรือไม่ยอมผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมผมผมไม่มีอำนาจบังคับพี่เขาแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่เขามาช่วยคุณพ่ออีกคนเนี่ย
ครับ รับรองได้ว่า
งานงานจะกลับมาเมื่อก่อนท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพเก้าอี้ว่างแบบนี้เลยท่านผู้ชมจะล้มล้นหลามเรียกว่าใครมาดึกนี่ไม่มีที่นั่ง
เต็มไปหมด
คือเราเมื่อก่อนเราจัดที่วัดเชียงหวายนี่เราเราย้ายมาจัดที่นี่อาจจะท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะบางท่านยังไม่รู้แต่ผมคิดว่าถ้าผู้ชายคนนี้กลับมาทำผมว่าจะดีและจะดังพร้อมผลจะยังอยู่คู่กับลิเกไทยไปอีกอีกนานนะครับยังไงผมฝากผมฝากพี่หนุ่มด้วยก็แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวชมในเรื่องดีกว่านะครับ
ครับ ครับ